โอเคนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มผลปีศาจนะครับผม ตอนนี้ดูพี่มีมันนีประมาณ 65 นะครับ มีตังค์อีก 24M นะครับแล้วคิดว่ามันจะออกสีแดงหรือเปล่านะครับ เรามีงบประมาณที่เยอะมากๆนะครับตัวเนี้ย 65 เพชรนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มมณีและเอามณีสุ่มผลปีศาจนะครับ ว่าจะมีสีแดงออกหรือเปล่านะครับ เห็นเขาบอกว่าสีแดงนี่ยากนักยากหนานะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราทำการสุ่มเลยแล้วกันนะครับมา เดี๋ยวเราโอเค มา ไม่รอช้ารอช้า มาเราใช้มณีเลยดีกว่าครับชิวๆไปสีแดง แดงแดงอ๋อเรียบร้อย easy game นะครับไม่เป็นไรครับแม่งบเราเยอะ ผลแรกผ่านไปเขียวมาแดงมาหรือเปล่าแดงมาหรือเปล่าแดง โอ้โหเทาไปก่อนนะครับ ออกยากอยู่นะ ไปครับไปครับ ม่วงไอ้ม่วงมาว่ะไอ้ม่วงมาว่ะ โอเค ไอ้ม่วงว่ะทุกคนโอ้โห ของดีว่ะ ของดีว่ะทุกคน มาแต่เราไม่สนใจนะครับแต่เราจะสีแดงนะครับผม
ไปเอาชุดมาจากไหนฮะ
จุดไหนมันโอ้เกินว่ะจะพูดยังไง มันไม่ใช่รหัสนี่เกิน เกินนะเนี่ย นี่ โอ้ เททิ้งไปแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้บอกเลยว่ามี100 กว่าผลแน่นอนนะครับมา นี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน กับเขียวมา แดงมาหรือเปล่าครับมันจะออกยากนะครับแดงเนี่ย มันจะมีโอกาสออกหรือเปล่านะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าสุ่มครบ100 ครั้ง สีแดงจะออก แดงมาแดงมา โอ้โหไม่ม่วงว่ะ เอาแล้วยืนบัง ไปครับไปครับไปครับ น่าจะล้นกระเป๋านะตอนนี้น่าจะล้นกระเป๋านะ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะอุ้ยเอาไปเลยครับแม่ รับพรจากพระเจ้าไปเลยรับพรจากพระเจ้าไปเลย เดี๋ยวโอเคเราจะกองไว้ตรงนี้ใครจะเอาก็มาได้นะครับแม่
คนแย่งกันเต็มเลยแหละว่า
โอเคครับโอเคตอนนี้ทิ้งไปก่อนนะครับแม่มันเยอะเกินไปผมมันรับไม่ไหวครับตอนนี้เราทิ้งไปก่อนนะ โอเคปุ๊บเข้าไปเราจะเก็บสีม่วงไว้ก่อนนะครับสีม่วงเดี๋ยวเราไว้แจก ตอนหลังนะครับโอเค ไป
นี่คือคนมารอเอาไปใช่ไหม
ใช่ โอเคสีเขียวมาชิวๆไปครับเราไม่ต้องการผม เราไม่ต้องการอดีตประเด็นอ่ะ เราต้องการสีแดงครับผม โอเค ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ไปต่อเลยแล้วกันครับ โอเคตอนนี้เราก็อย่าไปสนใจผม เราจะปล่อยผ่านไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะ ได้สีแดงนะครับตอนนี้เราหมดไปประมาณ10มณีแล้วนะครับตอนเนี้ย แต่คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะ โอ้เกลือเกลือ ถ้ากดข้าม มันจะไม่ได้ฟิลสีแดงออกอะสิ โอเคทิ้งก่อนทิ้งก่อน ทิ้งก่อนครับตอนนี้เราได้ม่วงมาประมาณ2อันแล้วนะครับ โอเคเราจะไม่สนเดี๋ยวเขาดูแล้วกันม่วงอีกอันนึงอะไร ทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อน เยอะเกินผลเราเยอะเกินครับ เขียวนี่เขียวก็เป็นทิ้งไป เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
คนได้ไม่ใช่
เฮ้ยของดีว่ะ
มีแต่คนอยากได้
เฮ้ย เชี่ย โอ้โหทุกคนไปต่อเลย อย่าเพิ่งเราอย่ามองข้ามครับ ผลรอเหรอสปินม่วงมา เฮ้ยออกเดิมเหมือนเดิมเหรอ เฮ้ย ดาร์กเปล่า เชี่ยคุ้มอยู่นะ เฮ้ยเชี่ย ผลอะไรอะผล dark หรือผล มืด dark เหรอโอ้ยเชี่ยโอเคเดี๋ยวเราไว้แจกไว้แจกไว้แจกแล้วกันไว้แจกตอนสุ่มเสร็จแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปต่อเลย ไว้แจกไว้แจกเดี๋ยวพี่จะแจกนะครับแจกทุกคนแน่นอนไม่ต้องกลัว โอเคม่วงเด้งอีกเรื่อยๆครับ เฮ้ยแดงมาเฮ้ยมีแดงโผล่นะ เฮ้ยแต่ก็ได้ม่วงว่ะโอเค ม่วงเราเยอะมากอ่ะตอนเนี้ยสงสัยต้องมีทิ้งม่วงว่ะ ม่วงพี่เราพวกเราม่วงเราได้เยอะมากอ่ะทุกคน เฮ้ย ผลสั่นเหรอ
ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ในวันจับอยู่แล้วว่า
ไม่รู้ก็มันเป็นได้ไม่ใช่เหรอเห็นเป็นอยู่
เฮ้ยเชี่ย กุละเหรอ อันนี้ผลได้นี่หว่า นี่เขาบอกว่ามันดี โอ้โหทุกคน อยากได้กันไหมโอเคตอนนี้กระเป๋าพี่เต็มเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ
โอเคได้ไปไม่รู้ อ้าว
ของมืด ไอ้เดี๋ยวค่อยขอเดี๋ยวค่อยขอเฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยตกใจทำไมกูตก
เฮ้ย
มันจะไปตกใจอะไรขนาดนั้น มันได้ผลอะไรเดี๋ยวดูดิ
ไอ้ เห็นเลยไหม
ได้ผลอะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นสิใจเย็นสิต้องรอลุ้นดิ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มังกร
มันคืออะไรอ่ะครับ OP เหรอ มังกร เออมังกร เอ้ยเชี่ย ไอเชี่ยทุกคน
ตัวก็ตัวเข้าไปรับดิ
กินกินกินโอ้โห โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอได้โอเคครับโอเคไปโอเคแม่นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับเดี๋ยว ให้พี่ก็ยังไม่ให้ใครหรอกครับเดี๋ยวเราสุ่มต่อแล้วกัน มันมีโอกาสที่เราจะได้แดงอีกนะครับ ทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ้งเลยแล้วกันครับ กินเลยใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเรา รอสุ่มเสร็จนะคะ ขอผลมังกรนะได้เดี๋ยวรอสุ่มเสร็จก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา แจกนะครับไอ้ผลสีม่วงนะ โอเคโอเค ตอนนี้เราได้แดงมาหนึ่งอันแล้วนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ยาวแน่นอนอ่ะพี่แต่น้องก็ดูพี่ให้จบเลยแล้วกันนะครับ อยากได้ยางเหรอ โอเคครับมันไม่ยากนะครับสีแดงเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่จะทิ้งเลยนะครับตรงนี้ โอเคเขียว เดี๋ยวพี่ขอสุ่มของก่อนแล้วกันนะครับ พี่กินมังกรเลยครับโอเค ตัวน้อน โอเคครับ ผลแดงผลอะไรเหรอครับได้ผลมังกรผมโอเค เดี๋ยวเราทิ้งเขียวเลยแล้วกันนะครับทิ้งไปก่อน ชิวๆชิวๆ เดี๋ยวมีแจกแน่นอนครับเดี๋ยวสีม่วงมีผลสีม่วงมีแจกแน่นอนถ้าได้แดงเยอะก็อาจจะแจกเยอะนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะแต่สีม่วงเดี๋ยวเราแจกแน่นอนสีม่วงได้ดีเยอะครับโอเค ชาโดเหรอ ไปครับต่อเลยครับทุกคน อย่าเพิ่งมันยังไม่จบแค่นี้ครับอันนี้เราหมดไปประมาณ20เพชรเองอ่ะเราก็ได้แดงมาละ แล้วก็ได้ม่วงมาอีกเยอะมากเลยพี่หมดประมาณ20เพชรอยู่แล้วครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยกดสปินเกลือเกลือเกลือก็โยนไปครับตอนนี้ ใครอยากได้ก็มาได้นะครับตอนนี้ โอเคโอเคทิ้งไปก่อนชิวๆไม่คิดเยอะ ใครเลยเซิร์ฟโอ้มีแต่คนรอนะครับตอนนี้มีแต่คนรอ ของฟรีนะครับตอนนี้ไป โอเคเขียวก็ทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่สุ่มเสร็จก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำการแจกให้นะครับไม่ต้องกลัว นะแต่ตอนนี้เรามาสุ่มไปก่อนนะครับว่าเราจะได้สีแดงกี่อันนะแต่สีม่วงเดี๋ยวแจกแน่นอนไม่ต้องกลัวสีม่วงแจกแน่นอนครับไม่ต้องกลัวทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำการแจกสีม่วงให้กับทุกคนแน่นอนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มันกลัวเลยกรี๊ดอะแล้วมันก็หายไปเลย
อะไรอ่ะครับอะไรอ่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันไม่ได้ได้ไงอ่ะมันล็อกแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าช็อตนี้ เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าช็อตเนี้ย
ตกใจเสียงกรี๊ดเลย
มันเด้งสองรอบไม่ได้โอ้โหโดนล็อกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอเคม่วงเดี๋ยวเก็บไว้แจก ไอ้มันเวอร์ครับเมื่อกี้มันเด้งออกมาสองรอบอ่ะ โอเค ตอนนี้ผลปีศาจเราเต็มกระเป๋าผม โอเคผลปีศาจเราเต็มกระเป๋าครับตอนนี้อันนี้ผล เดี๋ยวโยนไปก่อนนี่ผลอะไรไม่รู้น่าจะไดโนเสาร์หรือเปล่าเดี๋ยวยิงทิ้งไปก่อนอ่ะ อันนี้ผล ได้ อันนี้ผลรอเอาไปเลย รอรับของฟรีไปเลยนะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวจะแจกแล้วกันครับเอาที่มันแบบคนต้องการเยอะนะครับตอนนี้พี่รู้ว่าทุกคนต้องการเยอะนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนแน่นอนครับ ไป สุ่มต่อเลยแล้วกันครับตอนนี้ มันยังไม่จบแค่นี้ครับทุกคน เราต้องขอจากสีแดงสัก3อันแล้วกันนะครับ ทิ้งเลยปั๊บปั๊บปั๊บ ไปครับไปครับไปต่อครับผมไปต่อแบบไม่ลังเลครับผมตอนนี้ไปต่อแบบไม่ลังเลเอ้ยม่วงออกมาอีก เฮ้ยอะไรอ่ะม่วงอะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้คือผลอะไรครับทุกคนอันนี้คือผลอะไรเนี่ยบอกพี่หน่อยนี่คือผลอะไรเนี่ย คือผลอะไรอ่ะ
เราห้ามโดนขวดน้ำข้างล่างนะ ยุงอยู่ใต้ขา
ผลอะไรอะครับอันนี้คือผลอะไรอะ กาวิตี้เหรอ อ๋อกาวิตี้เห็นเขาบอกว่าดีนักดีหนาเอาโยนไปเลย ใครได้ก็ไปนะครับตอนนี้โอเค ช่างมัน กาวิตี้ต้องไปเอาเวกก่อนนะถึงจะโหดมาก โอเค เดี๋ยวเราจะ เรา ขอปล่อยผลสีม่วงไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้แต่เราสีแดงเดี๋ยว เราจะได้สีเราเน้นเป็นสีแดงเลยก่อนตอนนี้สีม่วงเราต้องปล่อยผ่านไปก่อน โอเค มานี่ไปครับ ยาวๆครับตอนนี้โอเค เกลือก็โยนไปก่อน ไปครับเหลือ20เหลือ20เอ้ยม่วงมาอีกว่ะทุกคน
โอ้ใครไดโนเสาร์
เอ้ยน้ำแข็งออกว่ะ ดาร์ก2อันว่ะ มืดไป โอเค ไปต่อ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 
เนี่ย
อะไรนี่อะไรนี่โอ้ยหาทำ เนี่ยชิวๆฮะ
เอ๊ะ เล่นไม่ได้ไง
นี่ก็จึงหาแล้ว
ไม่
เดี๋ยวแจกแน่นอนครับเดี๋ยวแจกแน่นอนเหลืออีกตั้งเยอะครับผมตอนเนี้ย ไม่ได้สักผล ม่วงมาอีกชิวๆ เอ้ยผลอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าฆ่าเดี๋ยวเฮ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ยเตะออกเซิร์ฟก่อนฮัลโหล เอ้ยใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ เอ้ยมีคนมาป่วนอ่ะทุกคน ผลพิษเหรอ เอ้ยใครอ่ะเตะออกเซิร์ฟนะเอ้ยมีคนมาป่วนว่ะ ไอ้ไดโนเสาร์เนี่ย ไอ้เสื้อส้มเนี่ย เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเนี่ยครับโอ้จะแจกผลปีศาจนี่อย่าทำจะแจกผลเนี่ย อันนี้ผลพิษเอาผลไหนมันซ้ำๆ ใช่เหรอเราสุ่มไม่ได้แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผลเราเต็มแล้วเดี๋ยว โอเคอันนี้ผลอะไร เอามืดไปแล้วกันปะโยนทิ้งเลย จบใครได้ก็ไป นี่ใครทำอะไรอ่ะอย่าทำดิอย่าตีกันอย่าตีกันฮัลโหล ทิ้งมืดไป โอเคครับไปต่อเลยแล้วกันนะ แล้วผลที่ไม่ซ้ำกันนะ ทิ้งไป อยู่ในกระเป๋าลองเปิดดูโอเคพี่ทิ้งเลยแล้วกันนะ เอ้ยใครทำอะไรกันอ่ะอย่ามาเล่นกันแถวนี้ดิฮัลโหล ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับได้ผลอะไรมา ได้ม่วงอีกอันนึง ผลแสง ผลแสง กระเป๋าตรงไหนอ่ะ กระเป๋าตรงไหนอ่ะดูกระเป๋าตรงไหน อ๋อ โอเค โอเค ทิ้งเลยแล้วกันครับ ทิ้งเลยแล้วกัน โอเค เราจะทำการสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ไม่รอช้า ทิ้งเลยไม่รอช้า เกลือไม่เกลือก็ว่ากันไปนะครับทุกคน เกลือว่ะ สรุปเราได้สีแดงแค่เหลือ13เหรียญอ่ะตอนเนี้ย ม่วงมาชิวๆโอเค เรียบร้อยรู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยถ้ามาอย่างนี้ อ๋อครับ พี่เข้าใจแล้วครับ โอเคเราเกลือมา เมื่อกี้เหมือนสีแดงจะโผล่มาแค่ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เหลือ10มณีครับ ตอนนี้เหลือ10มณี โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเค ทิ้งยาวๆเลยนะครับ ตอนเนี้ย ปั๊บเข้าไป โอเค ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับ โผล่3รอบเหรอ โอเค เกลือ รู้เรื่อง รู้เรื่อง มันโผล่มา3รอบอ่ะ มันไม่ออกแดงเลยอะครับทุกคน เราจะมีโอกาสได้สีแดงอีกหรือเปล่า ได้ม่วงมา โอเค ยังได้อยู่ ลุ้นเป็นของดีแล้วกันนะครับ ม่วง ไป โอเค เกลือแน่นอน เอ้ย ม่วงมายังได้อยู่ โอเค จะรอลุ้นไปพร้อมกันนะ ตอนนี้มันนี่เราใกล้จะหมดละ เดี๋ยวกินแน่นอน ผลมังกร เดี๋ยวพี่กินแน่นอน โอเค โอเค มังกรก็ต้องกินอยู่แล้ว ไม่แจกหรอก แจกแค่ผลม่วงก็พอแล้ว มังกรมันออกแค่อันเดียวเอง ไปเลย น่าจะเกลือแล้วแหละ น่าจะเอาสีแดงน่าจะออกอันเดียวนะ สรุป โอเค เกลือ เกลือ เกลือแล้วเกลือยาวเลยครับจังหวะนี้ เกลือแล้วก็เกลือยาวเลยนะ เกลือแล้วก็เกลือยาวเลยตอนเนี้ย ผลสีแดงคือผลมังกรนะผม โอเคอันสุดท้ายแล้วปะ น่าจะไม่ได้แล้วแหละแดงอ่ะ เอ้ยแต่เราใช้ตังค์สุ่มได้อีกไม่ใช่หรอ โอเค ใช้ตังค์ก็ได้อ่ะใช้ตังค์ก็ได้ตังค์เยอะอยู่ด้วย มันจะมีโอกาสหรือเปล่า แต่ก็น่าจะยากนะครับ ไปเลยไปเลย เกลือนะ ทิ้งไปให้หมดเลย ทิ้งไปให้หมด โอเคครับ โอเค ทิ้งไปก่อน เกลือว่ะทุกคน ได้แค่อันเดียวถามว่ามันคุ้มไหม มันก็คุ้มอยู่ครับ ดีกว่าไม่ได้สักอันเลย อย่างน้อยได้ผลมังกรมา มันก็น่าจะคุ้มนะ ผลมังกรน่าจะ ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ ที่คนอยากได้กัน ถ้าไม่ใช่ผลโมจินะ โอเค เราเกลือแน่นอน เราไม่มีโอกาสที่แบบฟุกออกทั้งสองครั้งเลยอะ เขียวเมกโอเค กดผิดอีก โอเค ครบละ โอเคครับ ตอนนี้เราครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนเนี้ย เราได้มาก็ประมาณจริงๆได้มาเยอะกว่านี้อยู่นะ ทุบมา จริงๆได้ม่วงเยอะอยู่นะครับ มาสรุปกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้ ได้ม่วงมาประมาณ ไม่ได้นับเขาเมื่อกี้โยนไปด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวได้มังกรมาเดี๋ยวก็โอเคละเดี๋ยวจะทำการกินมังกรเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการกินมังกรเลยนะ แล้วสีม่วงเดี๋ยวอาจจะแจกให้กับคนดูเลยอ่ะกินมังกรเลยปั๊บ โอเคเป็นมังกรละ โอ้โห ตอนนี้สุดยอดละ โอ้โห มังกร